คุณผู้ฟังเคยเป็นไหมคะ แบบว่าทานอาหารอิ่มใหม่ๆ หรือตั้งทีแค่ดื่มกาแฟไปแป๊บเดียว อืม ก็รู้สึกอยากเข้าห้องน้ำขึ้นมาทันทีเลย อาการที่เขาเรียกกันว่ากินปุ๊บปวดปั๊บเนี่ย หลายคนน่าจะเคยเจอนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าเบื้องหลังจริง ๆ เนี่ย มันมีกลไกทางชีววิทยาอะไรซ่อนอยู่ โดยเราจะอ้างอิงข้อมูลจากเพจเทนเซียนะคะ ที่เขาให้ความรู้เรื่องร่างกายได้น่าสนใจมาก เราจะมาดูกันค่ะว่า เอ๊ะ ระบบต่างๆ ในตัวเราเนี่ย มันทำงานเชื่อมกันยังไง ถึงได้เกิดอาการแบบนี้
ใช่ครับ เรื่องนี้จริง ๆ มันเกี่ยวข้องโดยตรงกับกลไกในร่างกายเราเลยนะ ที่เรียกว่า gastrocolic reflex เอ่อมันคือการส่งสัญญาณกันระหว่างกระเพาะอาหารกับลำไส้ใหญ่ของเรานี่แหละครับ และที่น่าสนใจคือมันไม่ได้ทำงานเดี่ยวๆนะครับ มันทำงานร่วมกับระบบที่ซับซ้อนมาก คือระบบประสาทที่อยู่ในทางเดินอาหารเราเอง ที่บางทีเขาเรียกว่าเป็นสมองที่ สอง หรือเอ่อชื่อทางการคือ enteric nervous system หรือ E N S ครับ
โห สมองที่สองเลยเหรอคะ น่าสนใจจังค่ะ งั้นขอเริ่มคำถามแรกเลยนะคะ ไอ้ปรากฏการณ์กินปุ๊บปวดป้าบที่ว่าเนี่ยค่ะ มันเจอบ่อยแค่ไหนแล้วมันมันอันตรายไหมคะ
ครับ จากข้อมูลที่มีเนี่ยเอ่อเขาบอกว่าเจอได้ในประชากรประมาณเอ่อหนึ่งในสามเลยนะครับ
หนึ่งในสาม
ครับ ที่จะมีประสบการณ์แบบนี้ค่อนข้างบ่อย หรืออาจจะพูดได้ว่า ระบบประสาทที่ผนังลำไส้หรือ E N S ของคนกลุ่มนี้นะครับ ค่อนข้างจะไวกว่าปกติหน่อย
ไวกว่า
ใช่ครับ ไวต่อสิ่งกระตุ้นมากกว่าคนทั่วไป อาการมันเลยมักจะมาค่อนข้างเร็ว คือภายในประมาณ ศูนย์ถึงสามสิบ นาทีแรก หลังจากทานอาหารหรือดื่มอะไรบางอย่างเข้าไป
โห ตั้งหนึ่งในสามเหรอคะ ก็ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะคะเนี่ย แสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไร แค่เป็นการตอบสนองที่ไวกว่าของบางคน
ถูกต้องครับ มันไม่ใช่ภาวะอันตราย ไม่ใช่โรคอะไรเลยนะครับ เพียงแต่ว่า เออมันก็อาจจะสร้างความไม่สะดวกสบาย หรือความเร่งรีบในบางสถานการณ์ได้
นึกภาพออกเลยค่ะ โดยเฉพาะถ้าอยู่ข้างนอก หรือกำลังเดินทาง หรือแบบรถติดๆนี่คงลำบากน่าดู
ใช่ครับ อาจจะต้องกะเวลาเข้าห้องน้ำกันนิดหนึ่ง
ค่ะ ทีนี้เรามาเจาะลึกที่กลไกหลักที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้หน่อยค่ะ ไอ้เจ้า gastrocolic reflex เนี่ย มันคืออะไรคะทำงานยังไงกันแน่
ครับ ตัว gastrocolic reflex เนี่ย ถ้าให้พูดง่ายๆนะครับ มันเหมือนปฏิกิริยาลูกโซ่เลย คือพออาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ย มันเดินทางไปถึงกระเพาะอาหารใช่ไหมครับ แล้วมันทำให้ผนังกระเพาะของเราเนี่ยมันยืดตัวออก การยืดตัวนี้แหละครับ เป็นเหมือนสัญญาณเริ่มต้นเลย เป็นสวิตช์จุดชนวน ส่งสัญญาณต่อไปที่ส่วนล่างของระบบทางเดินอาหาร
อ๋อ อ๋อ เหมือนส่งสัญญาณไปบอกว่า เฮ้ย มีของใหม่กำลังลงไปนะ เตรียมเคลียร์พื้นที่หน่อยอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลยครับ พอผนังกระเพาะยืดปุ๊บ สัญญาณมันก็จะเดินทางไปกระตุ้นเอ่อลำไส้ใหญ่ของเราให้เริ่มบีบตัว
บีบตัว
ครับ ให้บีบตัวแบบแข็งขันขึ้นกว่าปกติหน่อย การบีบตัวที่ว่าเนี่ยเป้าหมายหลักก็คือ เพื่อจะขับเคลื่อนกากอาหารเก่าๆที่มันค้างอยู่ ให้ไหลลงไปข้างล่างนะครับ จะได้มีที่ว่างรอรับอาหารชุดใหม่ที่กำลังจะตามมา
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วแล้วไอ้สมองที่สองหรือ อี เอ็น เอส ที่เกริ่นไว้ตอนแรกนะคะ มันเข้ามาเกี่ยวกับการส่งสัญญาณตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ตัว อี เอ็น เอส เนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญเลยในกระบวนการนี้ คือลองนึกภาพตามที่เพจเขาอธิบายนะครับ มันคือเครือข่ายของเซลล์ประสาทที่แบบซับซ้อนมากๆ เหมือนเป็นร่างใหญ่ละเอียดละเอียดเลยครับ ในข้อมูลเขาเปรียบเป็นสีเขียว ที่ถักทอไปทั่วผนังทางเดินอาหารเรา ตั้งแต่หลอดอาหาร กระเพาะลำไส้เล็ก ไปจนสุดที่ลำไส้ใหญ่เลย
ฟังดูเหมือนมีระบบควบคุมของตัวเองอยู่ที่ลำไส้เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ มันซับซ้อนมากแล้วก็ทำงานได้เองในระดับหนึ่งเลย จนได้ฉายาว่าสมองที่ สอง หรือ second brain อย่างที่บอกไป หน้าที่มันก็เยอะมากครับ ตั้งแต่ควบคุมการบีบตัวไล่อาหารเป็นจังหวะที่เรียกว่า peristalsis เนี่ยครับ การบีบคลุกเคล้าอาหารในกระเพาะ แล้วก็ยังสั่งการหลั่งน้ำย่อยหรือฮอร์โมนต่างๆ ด้วย
แล้วมันมันคุยกับสมองใหญ่ของเราได้ยังไงอะคะ หรือว่าทำงานแยกส่วนกันไปเลย
จุดนี้สำคัญมากครับ คือ อี เอ็น เอส เนี่ย มันไม่ได้ทำงานโดดเดี่ยวนะครับ มันเชื่อมต่อและสื่อสารกับสมองส่วนกลางของเราตลอดเวลาเลย ผ่านเส้นประสาทสมองคู่ที่ สิบ ที่เรียกว่า vagus nerve ครับ เส้นนี้เหมือนเป็นเอ่อทางด่วนพิเศษเลย ส่งข้อมูลไปไปกลับกลับระหว่างสมองกับระบบทางเดินอาหาร
อ๋อ มีทางด่วนเชื่อมกันอยู่
ครับทำให้การตอบสนองมันเกิดขึ้นได้เร็ว อย่าง gastrocolic reflex ที่เราคุยกันอยู่นี่ ก็อาศัยการสื่อสารผ่าน vagus nerve เนี่ยแหละครับ เป็นหลักเลย
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพความเชื่อมโยงแล้ว ทีนี้อาจารย์พอจะเล่าเป็นลำดับเหตุการณ์ให้ฟังแบบกระชับๆได้ไหมคะ ว่าตั้งแต่คำแรกเข้าปากจนรู้สึกปวดเนี่ย สัญญาณมันวิ่งไปกระตุ้นอะไรบ้าง
ได้ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ พออาหารลงไปที่กระเพาะทำให้ผนังมันยืดออกใช่ไหมครับ
ค่ะ
เซลล์ประสาท อี เอ็น เอส ที่ผนังกระเพาะตรงนั้นนะครับ มันก็รับรู้ได้ทันทีเลย แล้วก็ส่งสัญญาณอาหารมาแล้วนะ วิ่งปรูดขึ้นไปตามทางด่วน vagus nerve ไปที่ไหน ไปที่ศูนย์ควบคุมที่ก้านสมองของเราครับ
ก้านสมองที่ควบคุมระบบอัตโนมัติต่างๆของร่างกาย
ถูกต้องครับ ก้านสมองพอรับทราบปุ๊บ ก็ส่งคำสั่งกลับลงมาทันทีเลย ผ่านทางด่วน vagus nerve เส้นเดิมนี่แหละ แต่คราวนี้เป้าหมายเปลี่ยนไป คำสั่งนี้จะวิ่งตรงไปที่ อี เอ็น เอส ที่อยู่ตรงลำไส้ใหญ่แทน
อ๋อ ส่งไปสั่งให้ลำไส้ใหญ่เริ่มทำงาน
ใช่ครับ สัญญาณนี้ไปกระตุ้นให้ E N S ที่ลำไส้ใหญ่เนี่ยสั่งการให้กล้ามเนื้อที่ผนังลำไส้ เกิดการบีบตัวอย่างรุนแรง แล้วก็เป็นวงกว้างที่เขาเรียกว่า mass movement
Mass movement การบีบตัวแรง
ครับ การบีบตัวที่แรงมากๆ นี่แหละครับ มันจะดันเอากากอาหารเก่าที่รอจังหวะอยู่เนี่ย ให้เคลื่อนตัวพรวดพลาดไปยังส่วนปลายสุดเลย ก็คือไส้ตรงหรือ rectum
ๆ แล้วพอของเก่ามันถูกดันไปถึงไส้ตรง
ครับ ถ้าปริมาณที่ถูกดันไปมันมีมากพอสมควรนะครับ มันก็จะไปกระตุ้นตัวรับแรงดันที่ผนังของไส้ตรงทำให้เรารู้สึกเอ่อปวดตุยๆ อยากจะเข้าห้องน้ำขึ้นมา ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นค่อนข้างทันทีหรือในเวลาไม่นาน หลังจากเรากินอาหารเข้าไปนั่นเองครับ นี่คือภาพรวมคร่าวๆของ gastrocolic reflex ที่ทำงานผ่าน E N S และ vagus nerve ครับ
กระจ่างขึ้นเยอะเลยค่ะ ฟังดูเป็นระบบอัตโนมัติที่ฉลาดมาก แล้วก็มีประสิทธิภาพจริง ๆ นะคะ แต่ก็ยังสงสัยอยู่ดีค่ะว่า อ้าว แล้วทำไมบางคนถึงไวกว่าคนอื่นล่ะคะ ในเมื่อก็น่าจะมีกลไกนี้เหมือนกันทุกคน แต่ทำไมบางคนเป็นบ่อยจัง แต่หลาย ๆ คนก็ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
ครับคำตอบมันอยู่ที่เอ่อความไวหรือ sensitivity ของระบบ E N S ที่มันแตกต่างกันไปในแต่ละคนนะครับ อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกว่ามีคนประมาณ หนึ่ง ใน สาม ที่ E N S ของเขาเนี่ยเหมือนถูกปรับจูนมาให้ตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นได้ง่ายกว่า หรืออาจจะตอบสนองต่อวงจร gastrocolic reflex เนี่ยรุนแรงกว่าคนทั่วไปนะครับ
หมายความว่าแค่กระเพาะยืดตัวนิดหน่อย หรือมีสัญญาณกระตุ้นเบาๆ ก็อาจจะพอแล้ว ที่จะทำให้ลำไส้ใหญ่ของคนกลุ่มนี้เกิด mass movement ที่แรงมากๆ จนรู้สึกปวดปุบปั๊บเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ ถึงแม้จะมี gastrocolic reflex เกิดขึ้นเหมือนกันหลังกินอาหาร แต่ความแรงของการบีบตัวหรือ mass movement นะครับ มันอาจจะไม่ได้มากพอที่จะกระตุ้นให้รู้สึกปวดทันที อาจจะต้องรอให้กากอาหารสะสมมากขึ้น หรือมีปัจจัยอื่น ๆ มากระตุ้นร่วมด้วย แต่สำหรับคนกลุ่มที่ E N S ไวๆเนี่ยครับ แค่อาหารมื้อปกติก็อาจจะเพียงพอที่จะ trigger การตอบสนองที่รุนแรงนี้ได้แล้ว
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นเรื่องความไวของระบบประสาทเฉพาะบุคคลนี้เอง ทีนี้ขอวกกลับมาที่ตัวกระตุ้นยอดฮิตหน่อยค่ะ กาแฟเนี่ยทำไมกาแฟถึงดูเหมือนจะเป็นจำเลยในเรื่องนี้บ่อยจังเลยคะ หลายคนดื่มแล้วรู้สึกได้ชัดเจนมาก มันเป็นเพราะคาเฟอีนอย่างเดียวเลยหรือเปล่าคะ
เรื่องกาแฟนี่ก็น่าสนใจครับ เพราะว่าเอ่อจากข้อมูลที่เขาศึกษามาเนี่ยพบว่ามันไม่ใช่แค่ฤทธิ์ของคาเฟอีนอย่างเดียวนะครับ ที่น่าแปลกใจคือ แม้แต่กาแฟที่สกัดคาเฟอีนออกไปแล้ว หรือที่เรียกว่า decaf นะครับ ก็ยังสามารถกระตุ้นอาการนี้ในบางคนได้เหมือนกัน
อ้าว จริงเหรอคะ กาแฟ decaf ก็เป็นเหรอคะ งั้นก็แสดงว่ามันต้องมีสารตัวอื่นในกาแฟที่ออกฤทธิ์เรื่องนี้ด้วยสิคะเนี่ย
ถูกต้องครับ ในเมล็ดกาแฟเนี่ยมันมีสารประกอบซับซ้อนเยอะมาก นอกจากคาเฟอีนแล้ว สารที่ข้อมูลนี้เขาพูดถึงว่ามีบทบาทสำคัญเลย ก็คือกลุ่มกรดคลอโรจีนิก หรือ chlorogenic acids C G A แล้วก็อีกกลุ่มคือสารที่ชื่อว่า melanoidins melanoidins ครับ สารกลุ่มหลังเนี่ยเป็นสารที่เกิดขึ้นในระหว่างกระบวนการคั่วกาแฟนะครับ ที่ให้สีน้ำตาล แล้วก็กลิ่นรสเฉพาะตัวของกาแฟ
ซี จี เอ กับ Melanoidins ชื่อไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่เลยค่ะ แล้วสารสองกลุ่มนี้มันไปทำอะไรกับระบบ อี เอ็น เอส ของเราล่ะคะ
ครับ สารทั้ง ซี จี เอ และ melanoidins เนี่ยเขาพบว่ามันมีคุณสมบัติไปเอ่อเพิ่มความไวของเซลล์ประสาท อี เอ็น เอส ให้ตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นต่างๆ ได้ง่ายขึ้นครับ ลองนึกภาพร่างแห อี เอ็น เอส สีเขียวที่เราคุยกันตอนแรกนะครับ ข้อมูลเขาเปรียบเทียบว่าสารพวกนี้เหมือนไปไปจูนให้ร่างแหเนี่ยเปรียบเป็นสีน้ำเงินในข้อมูลประกอบ มันตื่นตัวหรือว่าไวต่อสัญญาณมากขึ้นไปอีก
อ๋อ เหมือนไปเร่งเครื่องให้ อี เอ็น เอส มันพร้อมตอบสนองได้เร็วขึ้น แรงขึ้นอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ พอ อี เอ็น เอส มันไวต่อการกระตุ้นมากขึ้นไอ้วงจร gastrocolic reflex เดิมที่เราคุยกันไปเนี่ยครับ มันก็เลยถูก trigger ได้ง่ายขึ้น หรืออาจจะเกิดการตอบสนองที่รุนแรงขึ้นกว่าเดิมเมื่อมีอาหาร หรือในกรณีนี้คือกาแฟลงไปถึงกระเพาะ ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือลำไส้ใหญ่เกิด mass movement ที่แรงกว่าเดิม ดันของเก่าไปถึงไส้ตรงเร็วขึ้น ก็เลยทำให้รู้สึกปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำไวขึ้นหลังดื่มกาแฟนั่นเองครับ
ชัดเจนเลยค่ะ แบบนี้ก็หมายความว่าถ้าคนไหนที่ปกติ อี เอ็น เอส ก็ไวอยู่แล้วเป็นกลุ่ม หนึ่ง ใน สาม อยู่แล้วเนี่ยพอมาดื่มกาแฟที่มี ซี จี เอ กับ Melanoidins เข้าไปอีก ก็เหมือนเจอตัวเร่งปฏิกิริยาเข้าไปอีกชั้น
ถูกต้องครับ
ทำให้ยิ่งรู้สึกถึงผลกระทบนี้ได้ง่าย แล้วก็ชัดเจนกว่าคนอื่นๆ
ใช่เลยครับ คนที่พื้นฐาน อี เอ็น เอส ค่อนข้างไวต่อสารเหล่านี้อยู่แล้ว ก็จะยิ่งสังเกตเห็นความเชื่อมโยงระหว่างการดื่มกาแฟกับการปวดท้องถ่าย ได้ชัดเจนกว่ามากครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟแบบมีคาเฟอีน หรือไม่มีคาเฟอีนก็ตาม
โอ้โห เคลียร์ทุกข้อสงสัยเรื่องกาแฟเลยค่ะทีนี้สุดยอดเลยค่ะสำหรับคนที่รู้ตัวนะคะว่าตัวเองมีอาการกินปุ๊บปวดปั๊บบ่อยๆ หรือว่าเป็นคนที่ไวต่อกาแฟแบบนี้ อาจารย์พอจะมีคำแนะนำในการใช้ชีวิตประจำวันบ้างไหมคะ
ครับ คำแนะนำหลักๆ จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเขาจะเน้นไปที่การรู้ทันแล้วก็วางแผนนะครับ คือเมื่อเรารู้จักลักษณะการตอบสนองของร่างกายตัวเองแล้วเนี่ย ก็อาจจะต้องเอ่อเผื่อเวลาสำหรับการเข้าห้องน้ำหลังมื้ออาหาร หรือหลังดื่มเครื่องดื่มที่เรารู้ว่ากระตุ้นเราอย่างกาแฟ โดยเฉพาะในวันที่มีธุระสำคัญ หรือต้องเดินทางไกล หรือวันที่คาดว่าเออรถน่าจะติดอะไรแบบนี้นะครับ การเตรียมตัววางแผนล่วงหน้าเอาไว้ก่อน ก็จะช่วยลดความกังวล แล้วก็ความไม่สะดวกสบายตรงนี้ลงไปได้เยอะครับ
เป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยค่ะ เน้นการปรับตัวให้เข้ากับร่างกายตัวเองมากกว่าจะมองว่าเป็นปัญหาที่ต้องแก้เนาะคะ การเข้าใจกลไกแบบนี้ก็ช่วยให้เราจัดการชีวิตได้ดีขึ้นจริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะ เราก็ได้เจาะลึกเบื้องหลังอาการนี้กันมาพอสมควร แล้วอาจารย์ช่วยย้ำประเด็นสำคัญสั้น ๆ อีกสักครั้งได้ไหมคะ
ได้ครับ สรุปง่ายๆก็คือ อาการกินปุ๊บปวดปั๊บเนี่ย มันเป็นผลมาจากปฏิกิริยา gastrocolic reflex นะครับ ซึ่งจริงๆ เป็นเรื่องปกติที่กระเพาะจะส่งสัญญาณไปบอกลำไส้ใหญ่ เมื่อมีอาหารใหม่เข้ามา โดยมีระบบประสาทประจำลำไส้หรือ E N S เป็นตัวควบคุมสำคัญ ซึ่งในคนประมาณ หนึ่ง ใน สาม เนี่ย ระบบ E N S นี้จะมีความไวสูงกว่าปกติทำให้ลำไส้ใหญ่บีบตัวแรงหรือเกิด mass movement จนรู้สึกปวดท้องถ่ายได้เร็วหลังอาหารครับ ส่วนกาแฟเนี่ย มีสารสำคัญคือ C G A และ melanoidins ซึ่งไม่ใช่คาเฟอีนนะครับ สารพวกนี้สามารถไปเพิ่มความไวของ E N S ได้อีก ทำให้คนที่ดื่มกาแฟ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่ E N S ไวอยู่แล้ว ยิ่งมีโอกาสรู้สึกปวดท้องถ่ายได้เร็วและก็เร็วขึ้นครับผม
ขอบคุณสำหรับคำอธิบายที่เชื่อมโยงกลไกต่างๆ ให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยนะคะทำให้เข้าใจประสบการณ์ที่หลายๆ คนเจอได้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ยินดีครับ
ก่อนจะจากกันไปมีเรื่องหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวน่าคิดต่อนะคะ คือในเมื่อเราคุยกันว่า E N S เนี่ยมันซับซ้อนเหมือนสมองที่ สอง เลย แล้วก็มีการสื่อสารโดยตรงกับสมองใหญ่ของเราผ่าน vagus nerve ตลอดเวลาแบบนี้ มันก็ทำให้น่าคิดนะคะว่า เอ๊ะ หรือจริง ๆ แล้วความไวของลำไส้ที่มันต่างกันในแต่ละคนเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ส่งผลแค่เรื่องจังหวะการขับถ่ายอย่างเดียว มันอาจจะเชื่อมโยงไปถึงแง่มุมอื่น ๆ ของร่างกาย หรือแม้กระทั่งจิตใจ ที่นอกเหนือจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ได้หรือเปล่าค่ะ เช่น อาจจะเกี่ยวกับอารมณ์ ความเครียด หรือการทำงานของระบบอื่น ๆ ในร่างกายอะไรแบบนี้
โอ้ เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจมากเลยครับ คือแนวคิดเรื่องความเชื่อมโยงระหว่างลำไส้กับสมอง หรือที่เดี๋ยวนี้เขาเรียกกันว่า gut brain axis เนี่ยนะครับ เป็นประเด็นที่กำลังมีการศึกษาอย่างกว้างขวางมาก ๆ ในปัจจุบันเลยครับ มีงานวิจัยเยอะแยะเลยครับ ที่พยายามทำความเข้าใจว่า เออ สภาพของลำไส้เรา จุลินทรีย์ในลำไส้ หรือแม้แต่ความไวของ E N S ที่ต่างกันเนี่ย มันส่งผลต่ออารมณ์เรายังไง ส่งผลต่อพฤติกรรม หรือแม้กระทั่งความเสี่ยงต่อโรคบางอย่างได้ยังไงบ้าง ซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ยังมีความรู้ใหม่ๆ ให้เราได้ค้นพบอีกเยอะเลยครับในอนาคต
น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ เหมือนร่างกายเรานี่ยังมีเรื่องซับซ้อนซ่อนอยู่อีกเยอะแยะเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังสำหรับการติดตามการพูดคุยในวันนี้ค่ะ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ช่วยให้เข้าใจร่างกายตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกเรื่องน่ารู้อื่น ๆ ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ